สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ CEO Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่เรามีคำถามดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ และเราเองยังคงได้รับเกียรติจากท่าน ซี อี โอ ที่มากไปด้วยประสบการณ์ ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการ พร้อมทั้งตอบทุกคำถามของท่านผู้ชมด้วยนะครับ นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากท่านผู้ชมครับที่เขาส่งอีเมลมา น่าจะเป็นคำสอนของคุณแม่เขา เขาบอกว่าคุณแม่เขาเคยสอนว่าคนเราเนี่ยต้องเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ แล้วก็ทำทีละอย่าง เขาบอกว่าเนี่ยคุณแม่เขาสอนเขามาแบบนี้ ถึงเวลาปั๊บเขาต้องมาทำธุรกิจกิฟฟารีนครับคุณหมอ ในกิฟฟารีนเนี่ยใช้หลักคำสอนของคุณแม่เขาเนี่ยเอามาทำงานได้ไหมครับ เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ แล้วก็ทำทีละอย่างครับ
เกิดทันไหมเนี่ย
ไม่ทันนะคุณหมอ
แต่ว่าพี่เกิดทันนะคะ
ครับ
คำพูดนี้เป็นคำพูดของคนโบราณที่เขาไว้สอนลูกสอนหลานนะคะเดินทีละก้าว
ครับ
กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่างเนี่ย
ครับ
สรุปก็คือว่าเขาสอนให้เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยแล้วมีโฟกัส
ครับ
นะคะ ทำทีละอย่างหมายถึงมีโฟกัสไม่สเปะสปะไปทำงานโน้นกระโดดไปทำงานนี้นะคะ
อืม
กินข้าวทีละคำหมายความว่าให้มีความรอบคอบไม่งั้นจะสำลัก
ครับ
จะติดคอตายนะคะ
อืม อ๋อ
เดินทีละก้าวนะวิ่งพรวดพลาดจะหกล้มนะคะนี่ก็คือสิ่งที่โบราณเนี่ยเขาสอนมานะคะทีนี้ถ้าเกิดคุณเลือกทำ
ครับ ครับ
Giffarine เนี่ยก็หมายถึงคุณโฟกัส
ครับ
เขาหมายความว่าคุณโฟกัสทำ Giffarine ไม่ใช่ว่าทำ Giffarine ด้วย ขายกาแฟด้วย อ้าวตอนเย็นๆไปขายขนมด้วย มันก็คงจะไม่ได้อะไรดี เหมือนก็โฟกัสไปก่อนนะคะ
ครับ
แต่ว่าเวลาเราเข้ามาทำงานใน Giffarine แล้วเนี่ย เราต้องรู้ว่างานใน Giffarine เนี่ย บางอย่างเนี่ยต้องรู้ว่าอะไรจะต้องทำก่อน
ครับ
อะไรจะต้องทำหลัง และอะไรทำพร้อมกันได้
อ่า
นะคะ เพราะว่าถ้าทำทีละอย่างไปซะทุกอย่างเนี่ย เราจะเสียเวลาแล้วก็เดินช้ากว่าคนอื่น
ครับ
อะไรต้องทำก่อน อะไรต้องทำหลัง เช่นต้องรู้ว่าก่อนที่จะไปเที่ยวชวนชาวบ้าน แปดสิบทิศเนี่ย เราต้องมีความรู้ก่อน
ครับ
นะคะ มันต้องศึกษาหาความรู้ก่อน เพราะว่าถ้าเผื่อคุณสุ่มสี่สุ่มห้าไปชวนเพื่อนที่คุณก็มีเขาอยู่ในใจว่าคุณอยากชวนเขามากๆเลยเนี่ยแต่คุณกลับไม่มีความพร้อมอ่ะ
ครับ
คุณเตรียมตัวไม่ได้ไม่ดีเลยอ่ะ แล้วพอไปชวนเขาแล้วเขาปฏิเสธมาเนี่ย มันคงยากที่จะย้อนกลับไปคุยกับคนเดิมอีก ใช่ไหมคะอาจารย์เอก
ครับ
นี่คือความหมายที่ว่าต้องรู้ว่าอะไรต้องทำก่อนอะไรต้องทำหลัง
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อทำงานเราก็ต้องรู้ว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรใช่ไหมคะ เช่นถ้าเราจะต้องไปดูผู้มุ่งหวังเรามีนัดนะต้องนัดไปดูแล downline เราเนี่ยในวันอาทิตย์หน้าเขาก็เตรียมคนมา ยี่ส สิบสามสิบ คน เราเกิดอยากไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว ก็เลยโทรไปปฏิเสธเขาซะดื้อๆ ทั้งๆที่คน คนของเราเตรียมคนมามากมาย นั่นคือเราไม่รู้ว่าอะไรสำคัญกว่าอะไร
ครับ
นะคะ เราไม่รู้ว่าอะไรต้องทำก่อน เราไม่รู้ว่าอะไรถ้าไม่ต้องทำหลังก็เสร็จ
ครับ
หรือว่าบาง บางอย่างมันทำพร้อมกันได้นะ
อืม
เช่น บางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำงานอะไรอยู่ เราไม่สามารถจะไปดูแล downline ที่อยู่ต่างจังหวัดได้ เราใช้โทรศัพท์ได้ไหม
ครับ
ขณะที่เรากำลังนั่งรอประชุม กำลังรอเขาซ่อมรถอยู่เนี่ย เราใช้โทรศัพท์ เราใช้แท็บเล็ตให้เป็นประโยชน์ได้ไหมไม่จำเป็นต้องนั่งรอจนซ่อมรถเสร็จ
ครับ
แล้วค่อยเริ่มต้นโทรศัพท์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่คนที่จะทำอะไรประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีลำดับความคิดค่ะ
ครับ ครับ
ว่าอะไรจะทำให้เขาเนี่ยเดินไปแล้วได้งานมากกว่าในเวลาที่สั้นกว่าค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนักธุรกิจที่ที่ฟังคุณแม่เขาสอนมาแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่ถ้าในโลกของการทำธุรกิจจริงๆต้องปรับให้เหมาะกับสถานการณ์
ค่ะ คุณแม่สอนไม่ผิดหรอกค่ะนะคะไม่ผิดจริงๆเลยนะ
ครับครับ
ไม่ผิดทุกคำแต่เมื่อคุณมาเลือกและโฟกัสแล้วเนี่ย
ครับ
เวลาทำงานเนี่ยก็ต้องปรับอย่างที่ว่าค่ะ
ครับ คุณหมอครับ คำว่าอะไรสำคัญก่อน อะไรสำคัญหลังเนี่ย สมมติการเริ่มต้นทำธุรกิจกิฟฟารีน สัก สองสาม อย่างที่เราควรจะต้องทำเป็นสิ่งแรกๆเลยเนี่ย คุณหมอคิดว่าเราควรจะทำอะไรฮะ
คือไม่ต้อง
แรกๆอ่า
Giffarine ก็ได้นะคะจะทำอะไรก็ตามแต่ตอนแรกเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่รู้จริงในสิ่งที่ตัวเองทำว่าลักษณะงานคืออะไร
ครับ
เงินมันจะมาจากอะไรได้บ้างเนี่ยนะคะ
อืม
เราทำไม่ได้หรอกค่ะ
ครับ
ข้อที่สองเนี่ยมันจะต้องสร้างความรู้สึกของความเชื่อค่ะ ที่เกิดขึ้นในใจ
ครับ
ถ้าเราไม่เชื่อในงานที่เราทำ ถ้าเราไม่เชื่อผลิตภัณฑ์ที่เราจะลังไปเล่าให้คนฟังเนี่ย มันไม่ออกจากใจอ่ะ พูดไปก็เหมือนเราไปหลอกเขาเนี่ย มันก็ไม่โตเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเรียนรู้สำหรับนักธุรกิจของเราก็คือรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ให้ดี
ครับ
ทดลองใช้ด้วยตัวเอง ชื่นชมยินดีด้วยใจจริง
ครับ
แล้วก็เล่าในสิ่งที่ไม่เกินความจริงให้เพื่อนฟังนะคะ เล่าด้วยความเป็นธรรมชาติ ไม่ ไม่ได้ไปกดดันหรือไม่ได้ไปบีบคั้น
ครับ
และลองสังเกตเพื่อนและวิเคราะห์เพื่อนและแยกประเภทเพื่อน
อืม
ใช้ประสบการณ์ที่มีทุกวันเนี่ยตอบตัวเองว่าวิธีนี้เราใช้กับคนนี้ได้ ทำไมวิธีนี้เราใช้กับคนนี้ไม่ได้นะคะแล้วก็เรียนรู้ไปขณะเดียวกันเนี่ยความรู้ทางทฤษฎีเนี่ยทางบริษัทแม่ก็เตรียมไว้ให้เยอะแยะ
ครับ
มีเครื่องมือต่างๆที่คุณจะศึกษาหาความรู้ upline ของคุณเองเขาก็เตรียมหลายๆอย่างไว้ให้คุณเช่นเดียวกัน เรียนรู้ก่อนค่ะ
ครับ
ลำดับแรกนะคะ เมื่อมีความพร้อมแล้วก็ต้องไม่กลัวที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งนะคะ
อ่า
ที่ในการลงภาคสนามที่จะไปดูแลคนยอมรับว่าชีวิตเนี่ยอาจจะมีผิดหวังบ้างหรือไม่มีผิดหวังบ้าง
ครับ
ชวนได้บ้างชวนไม่ได้บ้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าโทษคนอื่นไปซะทั้งหมดหรือโทษตัวเองไปซะทั้งหมด
ครับ
เช่นชวนไป สามสี่ คน แสดงว่าไอ้พวกนี้มันไม่มีบุญเลย ฉันพูดดีแล้ว
อันนี้โทษคนอื่นฮะ
ก็แย่เหมือนกันโทษคนอื่น หรือไม่ก็โอ้งานนี้คงไม่เหมาะกับฉันแล้ว ฉันยอมแพ้ดีกว่าก็โทษตัวเอง ไม่ได้เอามาเรียนรู้ตามกระบวนการของนักธุรกิจว่า
ครับ
เอ้ยทำไมมันถึงได้ ทำไมถึงไม่ได้ เราพลาดตรงไหนเหรอ
ครับ
แสดงว่าเราไม่ได้พูดในสิ่งที่เขาชอบใช่ไหมอะ มันไม่ถูกใจเขาใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราปรับได้หรือเปล่าล่ะ อันนั้น อันนี้ก็คือความคิดแบบเจ้าของกิจการละ
ครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ย ผมว่าการเตรียมความพร้อมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเตรียมใจด้วยนะครับ
เตรียมใจด้วยเนาะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ มีอยู่อันนึงข้อที่สามคุณหมอบอกบางอย่างทำคู่กันได้คนหลายๆคนเนี่ยชอบรอว่าต้องเสร็จอันนี้ก่อนนะและจึงจะสามารถทำสิ่งต่อไปได้แต่จริงๆโลกการแข่งขันมันเวลามันหมุนเร็วมากนะคุณหมอบางอย่างมันต้องทำควบคู่กันไป
พี่เป็นหมอเนี่ยนะคะเวลานี้ไลน์คุยกับเพื่อนที่เป็นหมอด้วยกันเนี่ยนะคะเราจะพูดว่าคนเป็นหมอเนี่ยเราจะได้เปรียบอย่างหนึ่งเพราะว่าเราทำงานแข่งกับเวลามากเลยแล้วเวลาเรามีค่าสำหรับคนไข้คนหนึ่ง
ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องรอหรอกว่าคนไข้คนนี้ไม่สบายมาเนี่ยต้องทำอะไรต้องเอ็กซเรย์ก่อนเหรอแล้วค่อยส่งไปทำ อี เค จี ต้องตรวจหาปอดให้เสร็จว่าปอดไม่มีอะไรแล้วค่อยไปดูหัวใจดูพร้อมกันได้ไหมอ่ะ
อา ครับ
ให้หมอปอดดูหมอหัวใจดูทั้งคู่เลยได้ไหมอ่ะคนไข้จะได้ไม่เสียเวลาเกิดว่าเขาเป็นก้อนเนื้อร้ายขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเนื้อร้ายที่มาจากปอดมาจาก
อืม
ลำไส้ใหญ่หรือมันมาจากอะไรส่งให้หมอทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วเป็นอะไรก็รู้ไม่ใช่ว่าไปหาหมอปอดก่อนสองเดือนหมอปอดบอกไม่ใช่ของฉันแล้วก็ส่งไปหาหมอกระเพาะลำไส้หมอกระเพาะลำไส้บอกไม่ใช่ของฉันแล้วค่อยไปหาหมอโรคไตแปดเดือนถึงจะรู้ว่าเป็นไตคนไข้ตายพอดีกันจริงหรือเปล่าคะ
ครับ <laughs> ครับ ครับ นั่นแล้วก็เป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเราเอามาปรับใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับวันนี้รายการของเราก็ได้มอบคำตอบดีๆให้กับท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาลุ้นกันว่าคำถามของใครจะถูกนำมาพูดคุยในรายการครับแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ